แก้ม สวัสดีค่ะ หนูอยู่ไหนคะ หนูมาเที่ยวน้ำตกเหรอลูก เหรอ หนูมาเที่ยวน้ำตกเหรอลูก เหรอ หนูอยู่มวกเหล็กเหรอลูก น้ำตกดงพญาเย็นเหรอลูก ฮะสวยไหมลูก เดี๋ยวแม่พาลงเล่นน้ำนะ เข้าใจไหม โอเคเนาะ นี่เห็นไหม นาๆก็มากันเต็มเลยนะตอนนี้ นี่หนูเพิ่งมาถึงค่ะรอข้าว พอดีสั่งอาหารอยู่เนาะนะแก้มเนาะ เออเนาะอารมณ์ดี บรรยากาศดี เออกี้ก็ หนูอารมณ์ดีร้องเพลงเหรอคะ เออ เดี๋ยวค่อยลงเล่นน้ำเนาะกินข้าวก่อนนะคะ เออ อารมณ์ดีเห็นไหมตรงนู้นก็เป็นน้ำเดี๋ยวก็ลงเล่นน้ำเนาะ <laughs> ชอบชอบนั่นนะ <laughs> ยังไงอารมณ์ดีแล้ว <laughs> นั่นน่ะ อย่าเลยนะลูก โน่นเห็นไหมเนาะเป็นจุดๆนะคะเป็นแพใครแพมันเนาะ นะ บรรยากาศดีค่ะโอ้ มีห่วงยางอยู่นะ ห่วงยางนะลูกเนาะ นั่นน่ะเขามีให้เช่า อิชี่เนาะ เอ ตอนนี้หนูอยู่น้ำตกนะคะดงพญาเย็น แถวตกใดน้ำตกเจ็ด เนาะ <laughs> จ้ะน้ำ พูดที่น้ำ นก ตอนนี้รอข้าวนะคะ รอข้าวอยู่ ป้าก็มาด้วย นั่นไหนเป็นไงป้าก็มาด้วยเห็นไหม เดี๋ยวตอนบ่ายๆค่อยลงเล่นเนาะลูกเนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวให้อิ่มก่อนแม่อารมณ์ดีเสียงดี <laughs> อุ้ยอุ้ยอย่าผลักแม่ ไปไหนล่ะยังไม่ไปหรอกเดี๋ยวกินข้าวก่อน นะ อย่าไปไม่ไปหรอก โอเคโอเคเนี่ยก็จะมีอาหารมานะโอ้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  เออ นะ อยากจะไปอยากจะไป